สุกัสหาน้องกรหน่อยสิ
สวัสดีครับยามมาใส่บาตรนะมาเลย
ครับ
หวัดดีคนนี้หวัดดีหมา
เนี่ยสุกัส กินกระดูก
ไปกินกับ สุการไปกินด้วยกัน
กินกระดูกลูก
ไปเถอะไปกินกันด้วยกัน
อ่ะน้องกรฝากทำบุญด้วย
ฝากทำบุญด้วยครับมองดูมองนี้ นี่โยมทำบุญ ออกไปหน่อยสิ เปิดย่ามดู นั่น ครับว่า
กินกระดูก
อย่าไปเร็วอย่าไปเร็วเดี๋ยวชนรถนะครับ ถ้าชนนี่ตำรวจจับนะเอาขับรถให้ดีๆเข้าไปทางไหน ชนรถเครื่องตำรวจจับ ตำรวจจับแน่ เก่งมาก เฮ้ยติดเบรกแล้วไปไม่ได้แล้ว ไม่วิ่งไม่วิ่ง ชิดซ้ายครับรถเครื่องมาขับรถชิดซ้าย ชิดซ้ายทางโน้น ทางโน้นรถเครื่องมาเห็นไหมข้างหน้า